สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เรากำลังจะเดินทางกันจากแขวงจำปาสัก ลงไปตอนใต้ของประเทศลาว แล้วก็จะไปติดชิดชายแดนของประเทศกัมพูชา ภาคตะวันออกนะครับ บริเวณนั้นก็จะมี น้ำตกนะครับ ทางทิศใต้ของลาวนั้นจะเป็นจุดที่เป็น ชมธรรมชาตินะครับ ตอนกลางนั้นจะเป็นวัฒนธรรมนะ แล้วก็ตอนเหนือก็จะมีพลังงานไฟฟ้า แร่ธาตุ ก็ฝูงวัว ในพื้นที่ก็จะเป็น วัวแบบพื้นเมืองนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นในประเทศกัมพูชานั้นจะเป็นวัว ที่ ลูกผสมหมดแล้ว มีวัวพื้นเมืองอยู่น้อย ครับ ดูนะครับ ฝูงวัวพื้นเมือง ท้องนาก็จะเป็นนาปี รอรับน้ำฝนแล้วก็มีคอกวัวอยู่ ครับมีบ้านมีกระต๊อบอยู่แล้วก็คนอยู่ด้วยนะ รูปทรงการออกแบบบ้านช่องบ้านเรือนนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อของเขมรมาเยอะ ก็ยังไม่รู้ ปีนี้ผมข้ามไปฝั่งพม่าว่าจะไปเล่นฝั่งพม่า
Về đường Hoa Lư đó.
ฝั่งพม่ามะม่วงพันธุ์พม่า
Học mà
วัวนะครับ
Đi về đi máy được chẳng qua xe không cho qua, cho xe cho qua là
เดียวนี่
บ้านริมถนน
Rẽ trái đi tầm khoảng 100 cây nữa là tới cửa khẩu đuôi luôn.
บ้านเรือนที่ใหญ่ๆโตๆก็จะมีน้อยหน่อย
Đi đâu rồi? Tới ngã ba rẽ.
เนื้อเหลืองเนื้ออ่อนเปรี้ยวน้อย เล่นเอามันเดือนเก้า
Đứa nào em tới coi.
Biết chữ Lào đâu.
He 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 he. Em có đời hỏi gì đâu.
ง่ายแต่รสชาติมันจืด แต่มันต้องรอตอนฤดูที่ไม่มีมะม่วง
บ้านเรือนริมถนนก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทาง
มะม่วงต้องฉีดยามันยาไม่ได้
นาก็จะเป็นนาปีอย่างเดียวนะครับนาปี
ที่ ปีที่ผ่านมา แต่ในปีนี้คนไทยเข้าไปผมเชื่อว่าบาน เพราะคนไทยเป็น ก็มีมะม่วงหมื่นต้น นะครับแต่มีถังฉีดยาครับใช้คนโยกใส่ถัง มีอยู่5 ลูก มีทั้งเดือนก็ไม่ครบพื้นที่
ความเร็วรถก็จำกัดอยู่ที่ 80 นะครับ ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังสวยยังประกวดได้ ไอ้เม็ดมะม่วงมันก็รูปทรงมันจะอย่างนี้
ก็ โรงงาน โรงบดหินนะครับ
ผมก็บอกว่าก่อนใบมีดจะ
หินปูนทำถนน
ไปก่อน มันจะมีอะไรจะ
ครับสภาพบ้านเรือนเป็นไงครับ บ้านเรือน
ชื่อบ้านน่ากลัวเนาะ
บ้านเลือดควายนะครับ
ค่ะ
จังหวัด
ก็ยังเป็นจังหวัดจำปาสักลาวใต้
จังหวัดจำปาสัก ของลาวใต้นะครับ
ใน3 วัน 2 คืนนี้เราอยู่แต่จำปาสักอย่างเดียว
ก็นี่คณะทัวร์นะครับ คณะทัวร์วันนี้
ของหมาใช่ไหม
กินอาหารจากเนื้อฟานก็คือเนื้อเก้งฮะตอนเช้า
ไม่ทันนะ
เนื้อเก้งทุบ
ได้
เนื้อเก้งทุบ
นอนนะ
ไปกด
จำนวน
ได้เลยโอเค
ได้
อะไรก็ได้โคตรขายได้หมด ชอบขายของ
นะ
นี่ชอบขายของมาก มีความสุขกับการขายของ
กล้วยหอมลูกกล้วยอะไรก็แล้วแต่มันจะเอามัน ผมไป ห้างที่ไรซื้อ underwear ผมเลือกแต่สีฟ้า
รั้วบ้านแล้วก็ถูรั้วนี่ก็จะเป็นไม้เสา เสาเข็มเป็นต้นๆนะ เสาเป็นต้น
ไหนบอกว่าสามัคคีกันเนี่ย
ๆต้นไม้เป็นต้นๆ ก็น่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับรั้วเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกันหมดเลยยาวเลยนะครับมีธงชาติอยู่ น่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับ
ไม่มีแล้วแล้วสปอร์ตไลท์หายยังไม่ค่อยมีนะ
น้อยไม่มีแล้วเหรอ
ก็เดือนมีนาคมนี้ ภาคการเกษตรนี่ก็หยุดไปเลยนะครับแม้แต่วัวควายก็แทบจะไม่มีหญ้ากินนะ จะมี นอกจากวัวควายแล้ว ก็จะมี
ดำรงชีวิตการเกษตรเป็นส่วนมาก
แพะนะครับ
อันนี้เหรอคะเดี๋ยวป้าย บ้านโพนสะอาด
บ้านโพนโนนสะอาดโพนสะอาดนะครับ บ้านนี้ก็จะเจริญนิดหนึ่งนะมีชุมชน ก็มีคอกวัวคอกควาย กันอยู่ทุกบ้านนะครับโอ้โหล้อมเยอะแยะเลยครับตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับเสาถี่ยิบเลยนะ
ลง
ระวังระวังระวัง เออ อันนี้ก็
นางเอ๋งนางเอ๋ง
อีกความเร็วจำกัด
เอางี้นะเอางี้นะ
มาดูรถข้างหน้านะ
มาวันที่สองนะนี่น้องปี้เมื่อวานนี้ตอบพิธีก็ว่ายังไงนะ เอาไงนะ อยากรู้ไหมว่าตัวขาวหรือตัวดำเป็นไปได้สูงนะ นี่ภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่าบรรยากาศน่าลงทุน ไอ้เล่เฮ้ยไม่ไอ้หากูว่าไม่ได้เรื่องเนาะ เราจะไปตามเขื่อนดีไหมเขื่อนเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตน่ะโอ้ถนัดภาคไหน กูเหลือเชื่อเลย โอ้บอก ภาคภูมิไม่สนใจทั้งนั้นแหละข้างหลังเนี่ยจะเอายังไงพาไปเลย
สุดนะครับ
ข้างหน้าที่ไม่สนใจคือไม่ใช่เลยนะ
ก็มือทำมากิน
มึงไปไหนกูไปด้วย
ท่านต้องบอกว่าสำรวยทัวร์มีแต่คน
แต่กันมึง คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะก็บอกว่าจัดจิบทัวร์แถมทวง
เจอแล้วครับปั๊มน้ำมันปั๊มแรกนะครับ
เอาเป็นว่า เปียก
เจือ
โอ้ตลอด
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า
ทางนะครับ
ฝากข้างหลังนะครับข้างหน้าไม่ต้องฝากเพราะข้างหน้าบอกว่าไปไหนไปด้วยข้างหลังไปช่วยกันคิดแล้วกันว่า
180 กิโลเมตร จะเข้าห้องน้ำห้องท่าเขาเรียกว่าต้องใช้
จะไปภาคไหนดีแต่ภาคผู้ยาวขอนะครับ
ป ตท.
เพราะว่า
ไปตามทุ่งนะครับ
เนี่ย ถ้าพาคุณยาวไปไหนไปด้วยแล้วก็ คุก15 ปีก็ไป
ไปมั่งแล้วจะเริ่มต้นยังไงแล้วเพื่อที่จะไปเขื่อนแต่แล้วขากลับจะ
ครับตอนนี้เราเดินทางมา สุด
เพราะถ้าเราไม่บอกว่าจะไปไหนเนี่ยเป็นหลัก
ประมาณ ระหว่างทางนะประมาณ 90 กิโลเมตรแล้วจาก
ตัวอื่นมันประกอบไม่ได้ต้องหาตัวหลักก่อน
จำปาสักที่จะไปขอบชายแดน กัมพูชาภาคตะวันออก
ท่านมาจัดดีกว่า
ตอนนี้ก็ขอรายงานตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
โอเคท่านี้นะครับฝากให้คิดครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีสบายดี